สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ไม่ได้เจอกันนานกับ Genshin Impact ที่อัดใน PC โอเค วันนี้ว่างๆก็เลย โอ้พอดีกิจกรรมอัปเดต เรามาเล่นกิจกรรมกันหน่อยนะครับกับ quest เอ่อ Albedo นะครับ นี่เดิน quest ต่อเลยนะทุกคนนะ เหมือนจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับ เออ Albedo นี่ความลับของเขากำลังจะถูกเปิดเผยแล้วต้องไปที่แคมป์
阿贝多，我们来啦！
อาเปตัวอาเปตัว เรามาแล้ว อาเปตัว เฮ้ย ภาษาจีนเรียกอาเปตัวครับทุกคนครับ
旅行者派蒙，
โอ้ นักเดินทางอย่างนั้นเหรอ เป็นไงราบรื่นดีไหมหืม
看你们俩的表情，
ดูท่าทางพวกเธอสองคนแล้ว
莫非没有收获？
น่าจะไม่ได้ความคืบหน้าอะไรเลยใช่ไหมล่ะ
查是查了，
อืม ตรวจสอบนะตรวจสอบแล้วนะยังสังเกตสถานที่ต่างๆบนดากอนสปายด้วย
也有注意雪山飞的地点，但没看到和你很像的人，
แต่ก็ไม่เจอคนที่เหมือนกับนายเลย
也没听说有人遇到你。
แล้วก็ไม่ได้ยินว่ามีใครเจอด้วยนะ
不意外，
ไม่แปลกใจเลยนะ
我这里进展也不大。
ทั้งทั้งฉันเองก็ไม่เจอความคืบหน้าเหมือนกัน
对方似乎意识到我们在侦查，
คือเหมือนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะรู้ตัวว่าเรากำลังตามสืบอยู่
不会有那么明显的举动了。
ก็เลยเก็บตัวนะ อืม ว่าการไม่เคลื่อนไหวอย่างชัดเจน จะเป็นแนวทางของฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้ว
但不是完全没有收获。
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เรื่องเลยนะฉันเจอรอยเท้าในสถานที่บางแห่ง
我从山上一些地方找到了脚印，虽说被积雪盖去了一部分，
บนภูเขาด้วย ถึงแม้บางส่วนจะถูกหิมะปกคลุม
也依然能看出来是与我体型相似的人所留。
แต่ก็ยังพอดูออกว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของคนที่ตัวพอๆกับฉัน
脚印数量不少，
จำนวนรอยเท้าค่อนข้างมากทีเดียว
接下来
ขั้นตอนต่อไปคงต้อง
恐怕要逐个排除在雪山上活动的冒险家。
คัดนักผจญภัยที่ปฏิบัติการอยู่บนภูเขาดราก้อนสปายออกไปทีละคนเลยนะ
跟冒险家打交道的话，
ถ้าจะติดต่อนักผจญภัยแล้วก็พวกเราน่าจะพอช่วยได้นะ
我们也许能帮上些忙。那现在我们是……
งั้นตอนนี้เราก็ โอ้
哇，什么声音那么响？
เสียงอะไรอะดังมากเลยอะ
似乎是从那边传来的。
เหมือนว่าจะมาจากทางนั้นพอดีเลยนะ
难道是那个冒牌货出现了？
เจ้าตัวปลอมมันต้องทำอะไรแน่เลยนะรีบไปดูดีกว่า
嗯，快走！
อืม รีบไปเลย เอาละครับ เงาดำมากมายครับทุกคนครับ เออ ตอนแรกอ่านยังไงไม่รู้อ่านเป็นเงาดำมายา ตอนนี้เป็นเงาดำมากมาย อืม ไปครับทุกคนครับ รีบตรงดิ่งไปเร็วเข้า มันจะเกิดอะไรขึ้นกันนะฮะ มีก้อนหินทับถมลงมาแล้วก็มีหมูมาให้เก็บด้วย
石头，怎么还有野猪啊？
นี่มันอะไรกันเนี่ย เป็นหมูที่ไม่ดรอปของ เออ ประหลาดจังเลยอ่ะ ดูสิ
喂，
โอ้เมื่อกี้เหมือนจะมีก้อนหินขยับ
刚才石头好像动了一下，是摇晃了一下吗？
มันสั่นอย่างนั้นเหรอ โอ้ ออกมาแล้วครับทุกคนครับ
嗯，
ฮ่า
真是无妄之灾。
เป็นภัยที่ไม่ได้ตั้งตัวจริงๆเลยนะเนี่ย
怎么还是你们啊？
ทำไมเป็นพวกเธออีกแล้วเหรอเนี่ย อืม พวกเธอนี่โชคไม่ดีจริงๆเลยนะเนี่ย
没法否认呢，
ก็ไม่ปฏิเสธนะพวกเราอยู่ที่นี่มาตั้งหลายวันแล้วนะ
毕竟我们可是在这一带转了好几天。
刚才还遇到了帕拉德，
อืม เมื่อกี้ยังเจอพลัดด้วยนะ
就是那个
คนคนที่เอ่อไอ
那个有什么冒失的家伙，
ชอบทำเรื่องอ่ะก่อเรื่องอ่ะ
你认识的吧？
ฉันเลย
他说自己倒霉，
สอนสิ่งที่ต้องรู้ในการเอาชีวิตรอดให้เขาไปด้วยเลยนะ
我就教了他一些冒险家生存须知，
อืม
然后他一溜烟的继续参加活动去了。
จากนั้นเขาก็หายตัวไป เออ
你你们不会到现在为止
อย่าบอกนะว่าจนถึงตอนนี้พวกเธอก็ยัง
都没抵达山脚营地吧？
ไม่ถึงแคมป์ที่เชิงเขาเลยอะนะ ก็อย่างที่เธอเห็นนั่นแหละนะ
如你所见，也就是一些山崩、
เจอเหตุการณ์บางอย่างนะ
积雪崩塌、
ดินถล่มหิมะถล่มแล้วก็ตกจากไหล่เขาอะไรทำนองนั้นด้วยล่ะ
冰下斜坡之类的事而已啦。值得铭记的人生经历。
ประสบการณ์ชีวิตที่ควรค่าแก่การจดจำมากเลย
总之，
สรุปก็คือ
确实还没到过营地。
ยังไม่ถึงแคมป์จริงๆนั่นแหละ หลายวันมาเนี้ยโชคร้ายมากเลย
这几天太倒霉了，
ราวกับว่ามีพลังแห่งความโชคร้ายมาขัดขวางพวกเราไว้อย่างนั้นแหละ
就像冥冥之中有股力量在阻挠我们。幸好我事先把杰拉德安排在了安全地带，
โชคดีที่ฉัน ให้เจอรัลเนี่ยไปอยู่ในที่ปลอดภัยให้เขาฝึกทักษะพื้นฐานอยู่นะ
让他进行一些基础体能训练。对不起，
ขอโทษด้วยนะ
这些事都怪我，
เป็นเพราะผมนั่นเองแหละผมเป็นคนโชคร้ายตลอดนะ
我的运气一向很差，
คนที่อยู่ใกล้ๆก็เลยโชคร้ายไปด้วยนะเออ
留在我身边也会被我传染。
น่าจะมาจากผมเนี่ยตัวซวย
抱歉，让你们遭受这么多额外的麻烦和委屈，唉，
แม่ขอโทษที่เป็นตัวซวยให้พวกคุณนะ อืม
我都不知该怎么说了。
ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะ นี่อาจจะเป็นพลังแห่งโชคชะตาละมั้ง
也许这就是命运的力量吧，是大家都很害怕。嗯，
มันไม่น่าจะเกี่ยวหรอกนะ
确实。
ฉันไม่เห็นจะกลัวเบนเน็ตเลย
对呀，早就习惯你这个样子了。
ใช่แล้วเราชินกับที่นายเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันไม่ใช่อย่างนั้นสิไพมอน
再说，我们自己的运气也谈不上多好。真的吗？
อะ เออ จริงเหรอ ฉันว่าพวกเธอนี่โชคดีกว่าฉันตั้งเยอะเลยนะเนี่ย
我觉得你们运气比我好多了。那
อืมงั้นยังไงดีเอาแบบนี้ไหมฉันจะแบ่งโชคดีให้ฉัน
那怎么办？嗯，要不这样吧，我把我的运气分，我的也可以分一点给你。
<laughs> เดี๋ยวโชคดีของไพมอนเนี่ยนะ เออ ฉันจะแบ่งให้ด้วยอะถึงแม้หลายวันมานี้ไม่ค่อยมีโชคก็ได้แล้วกันนะนะ
虽然这几天好像也不太多。大家，
อืม โอ้ ทุกคน น่ารักจังเลย เอาละ
好，
มีโชคของทุกคนแล้วนะต้องลงเขาได้แน่เลยนะคราวนี้
有了大家的运气，我们一定能走下山的。对，一定没问题。
เอาละไม่มีปัญหาแน่นอน
丢个寻宝压印测试一下。
ขอลองโยน
嗯，
เอ่อ เหรียญถามทางหน่อยดิ
反面
ว่ามีความหมายตรงกับที่ฉันคาดไว้ไหมนะ
跟我猜的刚好相反。这个东西能用来预测运气吗？
สิ่งนี้ทำนายดวงชะตาได้เหรอ เออ มันบอกว่าเธอเดาผิดแล้วทำไมถึงท่าทางดีใจล่ะ
而且你猜错了，为什么还那么高兴啊？
อืม
它有正反之分，
อ้าว ก็มันแบ่งหัวก้อยดังนั้นในแต่ละครั้งจะมีโอกาสถูกครึ่งต่อครึ่งไงเล่า
每次都有一半的概率猜对正反。运气的本质是概率，
เออ แก่นแท้ของโชคชะตาคือความน่าจะเป็นนั่นหมายความว่า
也就是说，只要把不幸的部分用完，
ถ้าใช้ส่วนที่โชคร้ายไปหมด
剩下的就都是好运的部分了。
ก็จะเหลือแค่ส่วนที่โชคดียังไงเล่า
举例来说，
อืม ถ้าอย่างนั้น
只要扔压印失败，
โยนหินแล้วล้มเหลวก็เหมือนกับว่าโชคร้ายหมดแล้ว
就等于是消耗掉了不幸，
ต่อไปก็จะมีแต่เรื่องดีๆเออ
接下来遇到好事的概率
นี่เขาเรียกว่าเหมือนกับการสะเดาะเคราะห์ไปในตัว
就会上升。喂，
อืม
他说的话完全没有道理吧？
แม่ไม่เห็นมีเหตุผลเลย แม่
你为什么不批评他呀？
แม่ ก็เขาไม่ใช่เธอซะหน่อย
各位，我刚才猜压印正反猜错了，
ไอ้ทุกคน เมื่อกี้ฉันทายผลหัวก้อยผิดไปนะเพราะฉะนั้นเราสามารถกลับไปที่แคมป์ได้สำเร็จแน่ๆ
所以我们应该可以成功回到营地。
มา
该不会……
แหมจะเป็นอย่างนั้นเหรอลองดูไหมล่ะไปทางนี้แน่นอน
我来试试，这条路准没错吧？
อืม จะบอกว่าเดินไปปุ๊บ
哎，
โอ้ยทำไมมีเศษน้ำแข็งได้ล่ะ
屁股好痛！
โอ้ยดูเหมือนจะไม่รอด
太奇妙了，
เออนี่คงเป็นปาฏิหาริย์แห่งความโชคร้ายจริงๆ
简直是不幸的奇迹。我一般不信这些，
เออปกติแล้วฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะ
但班尼特是真的厉害。
แต่สำหรับเบนเน็ตแล้วมันน่าทึ่งจริงๆเลยนะ
安博，
เออ แอมเบอร์
以后如果你遇到必须跟班尼特搭档的工作，
อัมเบอร์นะชื่ออัมเบอร์อีกหน่อยเธอจำเป็นต้องทำงานร่วมกับเบนเน็ตเนี่ย
碰上类似情况，
ก็อย่าทำอะไรงุ่มง่ามนะเออแล้วรอให้ฉันมาช่วยนะ
可别轻举妄动，等我出马。
พอดูแววแล้วน่าจะไม่รอด โอ้ ก็ได้ ก็ได้ ก็ได้
好的，
แหม
被旅行者这么一说，
พอนักเดินทางพูดแบบนี้ชักจะรู้สึกเหนื่อยขึ้นมาเลยนะ
好像是有点累。走山路也很费体力呢。
เส้นทางภูเขาได้มันกินแรงจริงๆเลยนะ
既然各位都感到疲惫，
ถ้าทุกคนเหนื่อยไปพักที่แคมป์ฉันไหมล่ะ
不如先到我的营地休息一会儿。
อืม
搞得我都困了，
เล่นเอาซะง่วงเลยฉันอยากจะซดซุปร้อนๆสักถ้วยแล้วล่ะตอนเนี้ยนะ
现在只想喝一碗热乎乎的汤，美美的睡上一觉。
เออ แม่งคือจะออกไปจากแคมป์เองไม่ใช่เหรอ
再这样下去，安博会在雪地上睡着。
คุณเป็นแบบนี้แล้วก็อัมเบอร์คงจะได้หลับบนหิมะแน่ไปกันเถอะทุกคน
各位，行动起来，
เราไปที่แคมป์ของอัลเบโดกันเถอะนะ
我们去阿贝多的营地休息一会儿。整。
โอเคครับ ออกมาไม่ทันไรก็ได้กลับนะทุกคนนะ กลับไปใหม่ ดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนอื่นเราควรจะแบบจุดไฟแถวนี้ไว้ทุกคน เออ เพราะว่าอยู่บนนี้มันหนาวครับ มันชอบหนาว เพราะฉะนั้นมีไฟเยอะๆแล้วเราจะปลอดภัย อย่าบอกว่าแคมป์โดนเละอีกนะนะ เออ ยังครับ แคมป์ยังปกติดีอยู่ครับ แต่เหมือนมีคนแอบดูไง เออ เหมือนมีคนแอบดูครับ
到了，
อ่ะถึงแล้วทุกคนตามสบายเลยนะ
各位请自便。
แล้วทำไมทุกคนเป็นอะไรเดี๋ยว
对，
โอ้ ลืมไปเลยว่าแคมป์ไม่มีเก้าอี้สักหน่อย
忘了营地里没有那么多把椅子，
<laughs> เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ
请稍。
他在干什么？
โอ้ ทำอะไรอะวาดภาพเหรอ
画是在画画呢。
เขากำลังวาดภาพล่ะ
画椅子？
วาดเก้าอี้ เพราะวาดเสร็จแล้วจะใช้การเล่นแร่แปรธาตุให้เก้าอี้ออกมาเป็นของจริงอย่างนั้นเหรอเนี่ย
等等，画完用炼金术变出实物吗？
我的作画可以视为一种蓝图，
ถ้าวาดภาพวาดของฉันเหมือนกันแบบแบบแปลนการเล่นแร่แปรธาตุขั้นตอนการผลิต
然后用炼金术将制造过程省去，
นี่เป็นแค่พื้นฐานเท่านั้นแหละนะ
只是一种很低级的技巧。历经足够多的研究与试验，
ด้วยการศึกษาและการทดลองที่มากพอเทคนิคนี้สามารถขยายไปถึง
这类技巧甚至可以拓展到生物的创生上。
สามารถสร้างสิ่งที่มีชีวิตได้เลยทีเดียว
哦，既然能变出椅子来，
โอ้ในเมื่อสามารถเปลี่ยนให้ก็เป็นเก้าอี้ได้งั้นขอเก้าอี้ที่มีพักพิงด้วยนะ
那我想要靠背椅，可以吗？
可以。
งั้นขอเป็นเก้าอี้ทรงเตี้ย
有多少人要靠背椅？
เดี๋ยวใครจะเอาเก้าอี้ที่มีพนักพิงบ้าง
我，
ฉัน
我要，我要，
ฉันเอา
我也要一张靠背椅吧。
อืม จะเอาเก้าอี้ที่มีพนักพิงด้วยแล้วกันนะ
那我也要。
งั้นเอาด้วยเหรอ
那也比跟你挤板凳好吧？
เดี๋ยวแต่ว่ามันใหญ่นะเก้าอี้มันใหญ่ก็เลยไม่อยากไปนั่งเบียดกับเธอแล้วกันนะ หลังจากนั้นก็สร้างเก้าอี้ออกมาครับ
真的有椅子了！
โอ้โหสุดยอดเลย
天哪，好方便，
แล้วมีเก้าอี้ทรงเตี้ยหนึ่งอันนี้สำหรับเรา
我都想坐在这里了。
คนอื่นเขานั่งเก้าอี้แบบมีพนักกันหมด
如果你需要的话，
เอาละ ถ้านายต้องการแล้วก็จะอยู่คืนนี้เลยก็ได้นะอยู่ทั้งคืนเลยก็ได้นะ
今晚住下来也没关系。离吃晚饭还有些时间，各位先休息吧，
ทุกคนก็พักกันก่อนเดี๋ยวฉันจะไปดูเตาไฟนะ
我去照看炉火。
怎么能让 Albedo 你一个人忙碌呢？
ปล่อยให้อ่า Albedo ทำงานคนเดียวได้ไงเดี๋ยวฉันช่วยเอง
我可以帮忙，请让我帮忙吧。
อ่า ทุกคนครับ แล้วก็รอจนกว่าจะถึงวันถัดไปนะทุกคนจุดไฟด้วย จึ๊บครับ แล้วก็ตั้งเวลานะทุกคนนะ และเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน หวังว่าการอัดจะราบรื่น ถ้าอัดไม่ติดนี่ก็แย่เลยนะ โอ้ อ๋อ ดีแสงสีสวย เออ มันมันจะแตกต่างกับในมือถือนิดนึง
在那先等等吧，晚餐前还需要做一些准备。
ที่ภาพมันสวยกว่า โอ้ใจรอก่อนนะ มื้อเย็นเนี่ย มันต้องเตรียมตัวสักหน่อยนึงนะ เกี่ยวกับสีอ่ะ
没想到你对颜料真……
เออแล้วสีอ่ะก่อนหน้านี้ฉันเคยบดเอ่อ mist flower ให้เป็นผงแล้ว
此前为了模拟雪花晶莹的 质感，我尝试将冰雾花磨成粉末，
เอ่อผสมเข้าไปในสีขาวนะ
混入白色颜料之中，
เป็นเกล็ดหิมะ
画面的效果
ผลลัพธ์ภาพที่ออกมาค่อนข้างน่าพอใจ
称得上令人满意。
แต่ต้องระมัดระวังในการจัดเก็บด้วยล่ะ
不过存放起来就要小。如果你想亲自试试的话，
ถ้าเธออยากลองทำดูแล้วก็ฉันจะไปเป็นเพื่อนเธอก็ได้นะ
我可以陪你一起。
เกี่ยวกับภูเขาหิมะแม้แต่ฉันยังไม่สามารถเข้าใจถึงภัยคุกคามบนภูเขาหิมะนี้ได้ทั้งหมดเลยนะ
即使到现在，我也无法完全掌握雪山上的威胁，但我会努力保护你的，
แต่ฉันก็พยายามปกป้องเธอและเชื่อใจเธออ่าฉันด้วยเลย
请你相信这一点。
เออ เชื่อใจฉันเถอะนะประมาณนั้นครับ แล้วอาปาโตล่ะ อืม อยากจะตอบว่าเออฉันโอเคนะ
真想回答你一句，
ฉันโอเค
但你是我重要的朋友，
แต่ว่าเธอเป็นเพื่อนคนสำคัญของฉันนะฉันควรจริงใจกับเธอหน่อยนะ
我应该坦诚。最近
ช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องคิดหลายอย่างเลย
我在思考一些问题，
การมีชีวิตอยู่และการสร้างผลงานนะ
比如生命与创造。我认为，
ฉันคิดว่าการที่จะรีบคุยกับเธอก่อนที่จะได้ข้อสรุปพื้นฐานเนี่ย
在得出基本结论前就贸然与你讨论，
จะทำให้เธอสับสนวุ่นวาย
给你带来的困扰会远多于好处。
มากกว่าการได้รับประโยชน์
等我厘清自己之后，
รอฉันได้ข้อสรุปก่อนแล้วฉันจะบอกเธอในทีเดียวเลยแล้วกัน
我会和你说的。这段时间里，
เข้าใจไหม
只能
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นล่ะไม่ต้องกังวลหรอกนะการได้พูดคุยกับเธอในตอนกลางคืนแบบเนี้ย
不用担心，能有像这样围炉夜谈的机会，对我来说也很难能可贵。
มันหาได้ยากนะ เออ
不深入参与对话，
ไม่เข้าร่วมกับบทสนทนามากเกินไปนั่นแหละเป็นนิสัยของฉัน
只是我的个人习惯使然。准确的说，
พูดให้ถูกต้องก็คือเธอเข้าใจว่าฉันชอบบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันก็พอแล้ว
你明白我享受这个氛围就可以了。当然，
แน่นอนว่าถ้าเธออยากจะคุยกับฉันแล้วก็ฉันก็ยินดี
如果你想和我多聊几句，也不是不。
แล้วเมื่อไหร่จะได้กินอาหารเย็นใกล้จะถึงเวลาแล้วไปจุดไฟเรียกทุกคนมารวมกันเลย
差不多了，旅行者，先把。
อ่ะ จุดไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วใครมันมาดับไฟเราเนี่ย เออ อืม
嗯，好啦，
อ้าว เสร็จแล้ว
晚饭好像都差不多了，
อาหารมื้อเย็นพร้อมแล้วทุกคนมากินกันเถอะ
大家过来吃饭吧。
我照蒙德城里受欢迎的食谱做了几道菜，
จะทำอาหารตามสูตรเมนูยอดนิยมของมอนโดถึงแม้จะสู้ร้านกู๊ดฮันเตอร์ไม่ได้แต่ก็ทำเอ่อพอให้อิ่มท้องได้แล้วนะ
虽说没法跟猎鹿园的手艺相比，其实填饱肚子倒也足够了。各位千万不要客气。
คนไม่ต้องเกรงใจเลย
哦，太香了，
โอ้ หอมมากเลยไม่เกรงใจแล้วอย่างนั้นนะ
那我就不客气了。呃，等等，
เดี๋ยวก่อน
请不要抢那个煎蔬菜，给我留一点。
อย่าเพิ่งแย่งกินผักทอดเหลือให้ฉันด้วยดีวะ <laughs> เดี๋ยวน้องชอบกินผักทอดเหรอเนี่ย เออชอบกินเทมปุระอย่างนั้นเหรอ
啊，
โอ้ย อร่อยสุดๆไปเลยอือ
吃饱了，好好吃呀！
อิ่มจริงๆโอ้อาไปโถเนี่ย
Albedo 太谦虚了，这些菜一点不比餐馆里的美食逊色啊！
ถ่อมตัวเกินไปแล้วอาหารพวกนี้อร่อยมากเลยนะ พอๆกับในร้านเลยนะ
炼金术士都这么会做饭吗？
แม่ เป็นนักวิทยาศาสตร์นี่มันเก่งจริงๆ
说不定就是这个道理，
อาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ก็ได้นะ
对吧？我也觉得是这样哦。
เออใช่ไหมล่ะฉันคิดแบบนี้เหมือนกันดูท่าทางตอนที่จับขวดการทดลองแน่นขนาดนั้นอ่ะ
你看他拿烧瓶的手那么稳，就知道他做菜也不会乱放盐和胡椒啦。
รู้แล้วว่าเขาคงไม่ใส่เกลือพริกไทยลงไปในอาหารแบบมั่วๆ
很有道理呢。
ก็มีเหตุผลนะ ยิ้มเลยครับ ชอบครับ มีคนชม เออ รู้สึกเหมือนกับแบบ ไม่โดดเดี่ยวไง ไม่โดดเดี่ยวไง เออ นานๆจะมีเพื่อนครับ
吃饱了就困。
โอ้ ย ง่วงเลย อิ่มแล้วก็ง่วง
呃，
เออ
班尼特是保持着坐姿睡着了吗？
เบนเน็ตเนี่ยหลับทั้งๆที่นั่งอยู่ได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห
肯定是累坏了吧。
แต่วันนี้ก็หนักเอาเรื่องไม่ใช่เหรอ
睡姿也很
ดูท่านอนแล้วก็มีความระวังตัวอยู่ตลอดเวลาด้วยนะ
有警惕性。不赖。
เยี่ยมมากเลยนะ เออ
嘿嘿，
หลับสบายมากนะไม่รู้เขาจะละเมอไหมนะเนี่ยเออ
睡得很香呢。不知道他会不会说…… 嗯嗯，老爹，
พ่อฮะผมไม่กินแอปเปิลแล้ว
我不要吃苹果了，
ผมขอเป็น sticky honey roast กับ fisherman toast ละกันนะ
我要吃蜜 酱胡萝卜煎肉
เออ
和鱼仁吐司。
ละเมอถึงพ่อครับทุกคนครับ
蜜酱胡萝卜煎肉，
แม่ เอ้ย มันเป็นเมนูที่เธอชอบไม่ใช่เหรออัมเบอร์
安博，是你喜欢的菜吧？
ฮะ
<laughs> 是啊，
ใช่แล้วล่ะฉันชอบเอ่อไก่ย่างน้ำผึ้งมากเลยนะ
我最喜欢猎鹿园的蜜酱胡萝卜煎肉了。
ของร้าน Good Hunter เนี่ย
旅行者，你知道
นักเดินทางรู้ไหมตอนที่ฉันรู้จักกับยูราใหม่ๆเนี่ยฉันพาเธอไปทานอาหารที่ร้านกู๊ดฮันเตอร์
我刚认识尤拉那会儿，经常带她去猎鹿人吃饭。后来莎拉一看到我们的脸，
หลังจากนั้นพอซาร่าเห็นหน้าพวกเราก็จะทำเมนูประจำให้พวกเราตลอดเลยนะ
就会直接把我们常点的菜下锅。她说我们老是点一样的菜，她都背下来了。
เธอบอกว่าพวกเราสั่งแต่อาหารเดิมๆจนท้องร่วงได้นะจะบอกให้
然后还说，
แล้วก็ยังบอกได้ว่าทุกคนในมอนโดเนี่ยสั่งอาหารแบบพวกเราเนี่ย
要是蒙多城里每个人都能像我们一样点菜，
งานของเธอคงจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะเออขอแค่ท่องเมนูทุกคนที่ชอบกินได้ก็พอแล้ว
他的工作会好做得多。只要把大家爱吃的菜背下来就行。嗯嗯。你们总是一起吃饭，
พวกเธอมักจะกินข้าวด้วยกันสินะสนิทกันจังเลยนะเนี่ย
感情可真好呀。我和这家伙也总是一起吃饭，
ฉันกับไอ้หัวเหลืองเนี่ยเออ
大概这就是友情的象征吧。
ก็กินข้าวด้วยกันประจำ นี่คงต้องเป็นเพื่อนกันที่ดีแน่เลยแค่ทานข้าวด้วยกันไม่เห็นต้องบอกถึงมิตรภาพอะไรเลยนะ
不过是一起进餐而已，不能说明什么感情问题。
一顿和很多顿
มื้อเดียวกับหลายมื้อมีความต่างกันอยู่นะ
还是有区别的吧。
我发现了，
จับไตได้แล้วทุกครั้งที่ยูล่าไม่อยากยอมรับเรื่องอะไรเนี่ยมักจะเชิดคางขึ้นหรือไม่ก็เท้าสะเอวใช่ไหมล่ะ
原来每次不想承认什么事的时候，就会把下巴扬起来，或者两手叉腰呢。
ชอบทำท่าแบบนี้อ่ะ เชอะ
原来大家都发现了，
<laughs> ทุกคนสังเกตเห็นเหมือนกันเลยเนี่ยท่าทางของยูล่าเนี่ยดูออกง่ายมากเลยนะ
尤拉的特点果然很容易捕捉呢。既然已经是休息时间，
เฮ้ยในเมื่อเป็นช่วงพักผ่อน
我可以自由活动了吧？
งั้นจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ
那么各位，
งั้นทุกคนฉันขอไป
我还要去冰湖一趟，
ทะเลสาบน้ำแข็งแล้วกันนะ
恕我先失陪了。
เออขอตัวก่อน
这么晚还要去泡冰水澡吗？
ดึกขนาดนี้ยังไปแช่น้ำแข็งอีกเออ
等等我，
เดี๋ยวรอด้วยดิ
你不是要睡觉吗？
เธอจะนอนแล้วไม่ใช่เหรอพักผ่อนเถอะน่า
留下休息吧。还是陪你吧。
ก็ไปเป็นเพื่อนเธอไงดึกขนาดนี้แล้วรอบๆก็มืดตื้อๆแต่เธอยังจำทางไม่แม่นอย่างเหมือนฉันด้วย
这么晚了，周围又黑，你认路的本事没我强，我们一起比较好。
ไปด้วยกันดีกว่าน่า ไปแล้วครับ โดนแซวแล้วก็เดินออกไปเลยนะทุกคนนะ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะต้องเกิดเรื่องแน่เลยอ่ะ
冰水澡，
เออ แยกตัวออกไปแบบนี้แช่น้ำแข็งเก่งชะมัดเลย
真厉害啊！嗯
เอ้ย เนื้อย่างเบอร์เริ่ม เอ้ย คอฟฟี่
嗯，
พ่อฮะ ผมไม่เป็นไรแล้ว
爹，
ผมได้เป็นหัวหน้ากลุ่มนักผจญภัยด้วย
我没问题的了，我已经是冒险团团长了。
เอ อ เป็นเด็กเป็นเด็กกำพร้านะทุกคนนะ
嗯
แล้วก็
嗯嗯嗯。
คือก็ชาวเมืองมอนโดอ่ะไปพวกผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็ช่วยกันเลี้ยงขึ้นมาครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าทุกคนในกิลด์นักผจญภัยนี่ก็เป็นเหมือนปกครองเขาเป็นในตัวเลยนะ
丹尼特这家伙，梦话可真不少。
ละเมอหนักเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยไอหมอเนี่ย
好啦，接下来是我们的自由时间啦。
เอาละ นี่ก็เป็นเวลาว่างของพวกเราแล้วนะ
到绘画时间了，
ทั้งสองคนได้เวลาวาดภาพแล้วนะจะแสดงฝีมือให้เห็นเอง
二位，想好画什么了吗？
อยากวาดอะไรล่ะ
不用问，
ไม่ต้องถามเลยก็ต้องเป็นคู่หูงั้นวาดไพ
肯定是最好的伙伴我啦。
嗯，
มอน
不过最好换个地方，
เออ ท่าทางดีเปลี่ยนสถานที่กันนะ
留在这里
เดี๋ยวเบเน็ตมันจะตื่นนะ
可能会打扰到正在休息。
好好好，画板、画纸、画笔、颜料，
เอาเลยนะเอากระดาษวาดภาพ
通通。
อ่า อย่าลืมสีด้วยนะครับ โอเค ไปยังจุดวาดภาพนะครับทุกคนครับ แล้วทำไมไม่วาดแถวๆนี้ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นด้วยเหรอ นี่แยกกันหมดเลยนะ เออ เอมเบอร์กับยูราก็ไม่อยู่ครับ เหลือแต่เบเน็ตนั่งอยู่คนเดียวครับ จะเกิดเรื่องกับเบเน็ตไหมเนี่ย นี่ประมาทเกินไปแล้ว
就在这里画吧。
เอาละวาดที่นี่ก็แล้วกันนะ
我来摆一个优雅的姿势供你参考好啦。
จึ๊บ อาจจะโพสท่าเลิศๆแล้วกันนะ
喂，你那是什么表情？
อ้าว ทำไมเล่าเนี่ยท่าสวยนะเออ
不要质疑我。
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
有气势是件好事，
เอาละ ฉันจะตั้งตาดูผลงานของเธอแล้วกันนะครับ
我很。
ทุกคนครับ แล้วเราก็ไปที่วาดภาพ จึ๊บ เริ่มวาดภาพ
那么，先头部开始画吧。在你心里，我一般是什么表情呀？
เอาวาดส่วนหัวนะครับเอาเป็นโมโหเดือดปุดปุด <laughs> เออ
哎，我在你心里是这样啊。
ไพมอนต้องโมโหเดือดปุดปุด
算了，
ตั้งเถอะวาดส่วนอื่นไปก่อน
先把之后的部分画完吧，
เอ่อ
下一步画身体吧。
อาหารฉุกเฉินคุณภาพเยี่ยม
快快！呃，
เออ
总觉得不会是令人开心的作品呢，
แหม มันจะเป็นผลงานที่มีความสุข
我甚至有点紧张。
<laughs> วาดเสร็จแล้ว
来看看我看看。
ไหนดูสิ <laughs> เฮ้ย สวยว่ะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ โอ้โห หน้าตาดุดัน แล้วก็อยู่ในหม้อด้วยนะทุกคนนะ
啊，
โอ้โห
这是什么？
นี่มันอะไรกันเนี่ย ใช้ได้ ฉันวาดออกมาไม่เลวเลย
你你怎么说你好啊？
แหม ทั้งๆที่ลายเส้นไหลลื่นในองค์ประกอบดูเป็นมืออาชีพมากแต่ทำไมแววตาฉันดูงี่เง่าอย่างนี้เล่า
真是的，明明线条很流畅，布局也很专业，好
流畅，
ลายเส้นไหลลื่นเป็นมืออาชีพเลยเหรอเนี่ย
专业。
还有这个眼神，
แล้วก็แววตาเนี่ยแววตาธรรมดามาก
眼神很普通啊，
ดูไม่มีชีวิตชีวาเอาซะเลย
没有灵魂。
旅行者，
นักเดินทางเธอเคยเรียนศิลปะแขนงอื่นมาก่อนหรือเปล่า
你以前在其他地方接受过相关美术教育吗？
เออ จะบอกว่าไม่เคยก็ไม่เชิงอะนะ
真的吗？完全只是爱好而已吧，
งั้นเหรอคงเป็นแค่งานอดิเรกนะคงไม่ฝึกฝนอย่างเป็นระบบเออ
根本没接受过任何系统训练才对，
ไม่งั้นคงไม่วาดฉันออกมาในสภาพแย่แบบนี้
不然也不会把我画成这样了。
แหมก็ไพมอนพิเศษมากเออ
原来如此。如果派蒙觉得这幅画不够理想，
ถ้าไพมอนคิดว่าภาพนี้ไม่ถูกใจ
我可以帮着稍作修改。
เดี๋ยวฉันจะปรับปรุงให้แล้วกันนะ Albedo ปรับปรุงไพมอนออกมา
好了，
เอาละเรียบร้อยแล้ว <laughs> อันนี้ก็เกินไป
派蒙，这样可以吗？
นี่มันสวยเกิน มันเกินกว่าไพมอน
这
โอ้โห มันเกินไป
完全是重画了呀！
โอ้โหเหมือนวาดใหม่เลยนะ
这么优美的我，
เริ่มสะดุดเอ่อแบบโอ้โห
真的是我吗？
เลิศสแมนแตน เลิศสแมนแตน
艺术加工是美术的重要构成。
นี่มันใช่ไพมอนไหมเนี่ย เออ แล้วดูสาวขึ้นแล้วดูแบบ นี่จะเป็นรูปของเทพแห่งกาลเวลาองค์กรแบบชัดเจนเลยนะทุกคนนะ เออ สวยจนแบบ
这句话的意思，
สมควรจะเป็นอาคอนได้เลย
并不是说你本人跟画作有什么不同，
เธอแตกต่างจากภาพวาดแต่ตัวตนที่แท้จริงของเธอและเธอที่อยู่ในภาพวาด
而是你们呈现出了不同风格的美。
ต่างเป็นความงดงามที่ต่างสไตล์กัน
画作的基础来源还是你，
แหล่งที่มาของภาพยังเป็นเธอนะพอไพมอนเออเธอสามารถ
所以派蒙，你完全可以心安理得的收下这幅画，
รับภาพนี้ไปได้อย่างสบายใจนะ
挂在你喜欢的地方。
อืม สมกับเป็นศิลปินจริงๆเออ
哇，谢谢你，阿贝多。
ขอบคุณมากนะอาเปโต้นะฉันแค่เติมแต่งเล็กน้อย
我只是做了些小小的点缀，
นี่เติมแต่งเล็กน้อยเหรอ
要谢就谢旅行者吧。
เออ นี่เติมแต่งเล็กน้อยเหรอ
虽然我确实差不多重画了一幅。
แม้ว่าที่จริงฉันจะยกเครื่องวาดใหม่
嗯。
ไปรูปหนึ่งก็เถอะนะ
越看越喜欢，
<laughs> ยิ่งดูยิ่งชอบเยี่ยมไปเลยนะโอ้ยมีรูปเป็นของตัวเองครับทุกคนครับ
<laughs> 真好，我也有自己的画像了。下次我要把它带出去炫耀一通。
ครั้งหน้าฉันจะเอาไปอวดทุกคนด้วย
没什么，
เอาละครั้งหน้าถ้ามีโอกาสฉันจะวาดให้เธอภาพหนึ่งแล้วกันนะ
下次有机会给你也画一张，
เอาไว้ไปแขวนที่บ้าน
挂在家里，就当留个。很少会有这么多人
เออ มีคนไม่กี่คนที่มาเยี่ยมเยียนแคมป์ของฉันแล้วรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวาแม้จะเสียงดังไปหน่อย
一起到我的营地来做客，很热闹，甚至有点吵。
เออ แต่ฉันก็ไม่ได้ไม่ชอบนะ
但我不讨厌这个。在这座雪山上，
เพราะความมีชีวิตชีวาเป็นสิ่งที่หาได้ยากบนดราก้อนสปายแห่งนี้
热闹实在是太难得了。
เอาละครับ และเมื่อทุกคนพักผ่อนจนถึงเช้า
天亮了，去跟大家会合吧。
อ๋อ ยังไม่เกิดเรื่องครับ เบเนตปลอดภัยนะทุกคนนะ เออ เบเนตปลอดภัย
哟，早上好啊！
เฟสที่ยาวจริงๆและสวูอรุณสวัสดิ์เมื่อคืนนอนหลับสนิทไหมพวกเธอล่ะหลับสบายดีหรือ
昨晚睡得真好啊，你们呢？休息的还好吗？
老样子，
เปล่าล่ะ
不坏。
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละไม่แย่แหมเจ๊นี่เออฉันชอบนอนหลับสนิทเหมือนกันอ่ะตอนกลางวันมีแสงสว่างเดินทางบนภูเขาได้สะดวกหน่อย
白天光线好，山路也好走些。趁现在，返回山下营地吧。
พวกเราถือโอกาสกลับไปที่แคมป์กันเถอะนะ
走吧，要是到得早，
ไปกันเลยนะถ้าไปถึงเร็วนะไม่ได้อาจจะมีอาหารให้กินอีกก็ได้นะเออ
说不定还能一起吃顿午饭呢。
ไอมอนนี่ห่วงแต่กินอย่างเดียวเลยเฮ้ย
我刚才在营地门口又扔了次硬币，
เมื่อกี้ฉันโยนเหรียญแล้วนะแต่ก็ทายไม่ถูกอีกแล้ว
还是没猜中。
说明坏的运气已经消掉吧，
แสดงว่าเคราะห์ร้ายหมดแล้วใช่ไหมล่ะอย่างนี้ต้องลงเขาได้สบายแน่นอนเออก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครั้งนี้ต้องได้แน่
今天肯定能正常下山了。对吧？我也这么想。
ก้อนหินโยนมาครับ โอ้
是雪崩！
ภูเขาหิมะถล่ม
闪开！
ระวัง เฮ้ยแบนเน็ต เฮ้ย โอ้โห แย่แล้วเบนเน็ตกับเปโตครับทุกคนครับตกไปข้างล่างแล้ว โอ้ยเวลาเข้าเดี๋ยวนี้มันทำ movie แบบ
旅行者，派蒙，
movie อย่างนี้ครับทุกคนครับเออเจ๋งว่ะแล้วเดินทางไม่เป็นไรใช่ไหม
你们没事吧？有没有受伤？我
โอ้ฉันน่ะไม่เป็นไรหรอกแล้วเธอล่ะเฮ้ยแล้วแบบเป็นคลิกได้ด้วยนะทุกคนนะเนี่ยเออ
我没事。那就好，我只是擦到了胳膊，不要紧。
แล้วยูล่าล่ะ
我没事，
ฉันไม่เป็นไรแต่สองคนนั้นอะตกลงไปแล้วล่ะทำยังไงดีล่ะ
那两个人不在周围，可怕是被雪崩砸到断崖下面去了。
ฮะ
掉下去了，
ตกลงไปกันเหรอ
不会有事吧？
จะเป็นอะไรไหมนั่นอะ
以他们的能力，
ความสามารถระดับพวกเขาคงไม่เป็นไรหรอกนะแต่ถ้าดูจากก้อนหินแต่ละก้อนนั้นหล่นใส่หัวนะคงจะ
应该不会有生命危险，但要是被石头和冰雪砸晕，倒在如此寒冷的地方，
อ่าสลบอยู่ข้างล่างนะแบบนี้แล้วก็
我们得尽快下去救他们。
พวกเรารีบไปช่วยกันเถอะอืม
走，现在就去。
โอเคงั้นไปกันเลย
嗯。
นี่ครับทุกคนเจ๋งว่ะมีแบบโอ้โหตัดเป็นฉาก เอ็ม วี เออเป็นฉากมูฟวี่ แล้วสองคนนั้นหายไปไหนกันนะ รีบใช้พลังงานธาตุตามหาเร็วเข้า โอ้
班尼特，
ปาหนีทั่ว โอ้ชื่อปาหนีทั่วครับทุกคนครับเบเนต
班尼特，
ปาหนีทั่วเป็นอะไรหรือเปล่า
呃，
เออเออ
那边有声音。
เสียงทางนี้
班尼特，
ปาหนีทั่วนายเป็นอะไรหรือเปล่าทุกคน
是你吗？
我在这里。
ฉันอยู่นี่
你没事吧？
เออ นายไม่เป็นไรใช่ไหมบาดเจ็บไหมล่ะ
没有受伤吧？
我
ฉัน
我摸摸，
โอ้ดูก่อนนะโอ้ฉันเวียนหัวนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรนะไม่น่าจะเจ็บตรงไหน
呃，头有点晕，但身上不疼。
嗯，没事就好，
นะ ไม่เป็นไรก็ดีละตกใจแทบแย่นะ
太吓人了。
你要是头晕，
เออถ้านายเวียนหัวแล้วก็นั่งพักก่อนไหมล่ะ
最好坐下休息一会儿。没事没事，
ไม่เป็นไรหรอกฉันจะเจออย่างนี้ตลอดนะไม่ต้องกังวลไปขอบคุณมากนะ
这种程度的情况我经常遇到，不要紧的。哦，对了，Albedo 呢？
และอาเปตูล่ะเออถึงเขาไปอยู่กับพวกเธอล่ะ
怎么没跟你们在一起？
他应该是和你一起下去断崖了，
เออเขาเองก็น่าจะล่วงมากับนายนะเรายังไม่เจอเขาเลย
我们还没找到他。
一个已经找到，
เจอแล้วคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเข้าใจแล้วล่ะ
另一个不会离得太远，在这附明白了。
แต่แล้วครับทุกคนครับปาหนีทั่วรอดมาได้นะทุกคนนะแต่ว่า คนหนึ่ง เหมือนจะหายตัวไปนะครับทุกคนครับเออโอ้ยมีก้อนหินตรงนี้วิชป้งเขาให้ อาเปตัว
呃，没有声音，
ไม่เจอครับทุกคนครับไม่เจอก็ต้องไปอีกจุดหนึ่ง
难道不在这里？
อย่าบอกว่าต้องขึ้นไปข้างบนเออไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น ปึ๊บตุ้มเขาให้
怎么这里也没有？
โอ้ยทำไมไม่มีล่ะทุกคน
要不然先跟大家会合吧。
เอ้ยขอไปแบบ พักพิง ขอไปหาแหล่งพักพิงก่อนจะหนาวตาย
嗯，
เออ
嘿，
นี่นะ
有大家在身边，伤口不会痛。
ตุ้มเขาให้ตุ้มเขาให้ตุ้มเขาให้
微光无射。
ตุ้มเขาให้ตุ้มเขาให้
耶！
ตุ้มเขาให้อืมไอตัวนู้น เฮ้ยไม่มีน้ำไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำไม่มีอ่า โอ้ยโดนยิงเออจุดไฟให้เราก็ดีครับทุกคนครับเราไปตรงจุดอื่นดีกว่าเราไม่มีน้ำ เออแล้วก็ไม่ได้เอาจงลี่มาด้วยเออ มาทางนี้ล่ะเฮ้ยทางนู้นทำอะไรกันอะ พวกนั้นอยู่ทางนู้นกันครับทุกคนครับ
怎么样，找到了吗？
ยังไงบ้างเจอเขาไหม
没有他的踪影。
ไม่มีร่องรอยเลยอ่ะ
我这里也没看到。
เออแถวนี้ก็ไม่มีเหมือนกันล่ะ
怪了，
แปลกจังเลยนะเขาไปไหนของเขากันนะเนี่ย
我们这里也没有，他到底去哪儿了呀？
各位，
คน หาตัวปลอมครับทุกคนครับเนี่ยสังเกตคอมันไม่มีลายครับ
啊，阿贝多，
อาเปตั๋วไม่เป็นไรใช่ไหมไม่ได้รับบาดเจ็บ
你没事吧？
不要紧。
ใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรครับทุกคนครับ
总算把人找齐了。
ในที่สุดก็หาเจอครบสักทีนะ
各位，我
ฉันคิดว่าคงเป็นพ่อพี่ชัดอยู่ด้วยหิมะเลยถล่มลงมานะ
我觉得，果然还是因为我在，才会有靠押印正反分辨论事，果然还是行不通啊！
มันเป็นฝีมือตัวปลอมต่างหากล่ะ อืมโยนเหรียญไม่ได้ผลแฮะเออ
难怪大家都不爱跟我一起冒险，
มีหน้าเราไม่มีใครชอบออกมาจะไม่มีใครอยากออกมากับฉันเลยขอโทษจริงๆเลยนะ
实在对不起大家。别这么说，
อย่าพูดแบบนั้นสิ
我自己也不是什么运气很好的类型，
ฉันเองก็ไม่ใช่คนโชคดีอะไรนักอะไรเออนี่มันแค่อุบัติเหตุเล็กน้อยนะ
不会因为一些小意外就把事。对呀，
而且雪山本来就是比较危险的区域，
อีกอย่างภูเขาหิมะมันก็อันตรายอยู่แล้วมันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นได้นะ
在雪山遇到雪崩完全合乎情理，
เออไม่เกี่ยวกับนายหรอกน่านะ
怎么能说是运气的错呢？
แต่ว่าเราสงสัยครับทุกคนครับ
旅行者，怎么了吗？
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
表情有点难看，你
หน้าดูไม่ค่อยดีเลยนะเธอก็โดนหินหล่นใส่หัวเหมือนกันหรือเปล่าเออไม่ใช่ไม่ใช่เออฉันไม่เป็นไร
啊，难道你也撞到头啦？啊！
各位，
ทุกคน
虽然遇到了意外，
ไม่ว่าอุบัติเหตุนะพวกเราก็ควรจะรีบออกเดินทางไปเลยดีกว่านะ
但我们应该继续前进。我隐约觉得，
แต่รู้สึกว่าภูเขาหิมะนี่อันตรายเออกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะฉันคิดไปเองหรือเปล่าวะเนี่ยอะ
雪山似乎变得比之前更危险了。但愿这种感觉是错的。当务之急是尽快赶到山下与冒险家们会合，
สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือต้องรีบไปที่ตีนเขาเพื่อรวมตัวกับคนอื่น
这样万一后续有什么危险，我们大。
นะ
嗯，大家
เอาล่ะทุกคน
记得注意脚下头顶，
พวกเรามาเดินทางกันต่ออย่างระมัดระวังกันดีกว่านะ
让我们谨慎的前进吧。
ทำไมไอ้ Albedo ตัวปลอมมันต้องแบบทำร้ายคนอื่นด้วยนี่คือมันทำให้ Albedo นั้นแยกทางจากเราไปได้แล้วนะครับต่อคนครับตอนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันต่อคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะว่าไอ้ตัวปลอมนี่ตอนนี้มันหลอกลวงเราแล้วก็มาแบบ มาอยู่ในกลุ่มเราแล้วเออจะเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนนะไว้เจอกันครับทุกคนครับ